Ult is not ready. Killing spree! Monster! You have slain.
มาสวัสดีหมดทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่ว่าลินอยู่ในแรงอ่าหลังจากที่มีการอ่ารีแรงลงมาเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็ถือว่ารีมาก็ สองสาม มื้อแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงไปลินในแรงจักเทื่อเลยก็ถือว่านี่จะเป็นคลิปแรกแล้วก็เกมแรกที่ว่าเฮาลงไปเดินอยู่ในแรงเนาะทุกคนเนาะโอเคจัดกันไปเลยทุกคนกับแรงอีพิกนั่นเอง อ้าวสำหรับเกมนี้เฮาก็จะมาเป็นทางอ่ายินคือเก่าทุกคนเนาะ <laughs> เข้ามาก็เลือกเป็นตำแหน่งก็ทุกคนเนาะอ่าเฮาก็สิดินเป็น อี เอ็กซ์ พี ทุกคนในเกมนี้เพราะว่า อ่าว่าจะจับไปฟาร์มแหละทุกคนแต่ว่ามีคนฟาร์มแล้วก็เลยบ่อยากไปแย่งเขาซะอ่ามาอยู่ อี เอ็กซ์ พี แทน อ่าแต่ว่ามาจังหวะนี้ก็เป็นทางอ่า เซวนาทุกคนที่ว่ามาแย่งเฮา <laughs> เฮาก็เว้ากันไปแห้งในจักหน่อยอ่าบ่มีตาวะ <laughs> เออก็อารมณ์บ่ค่อยดีปานใดทุกคนเพราะว่าอ่าเห็นอยู่ที่ว่าเฮาไปเล่นตำแหน่งนั่นนะก็ยังจับมาอยู่ ก็ถือว่าทีมเฮาก็ขาดแต่โลมมันเดียว อ่าคิดว่าเราสิจับมาโลมแต่สุดท้ายแล้วก็จับเซวนามาอยู่ตำแหน่งเดียวกันอีกทุกคนเกมนี้ อ่าถือว่ายินเฮาเกมนี้ก็มาเป็นทั้งยินกระตุ้นทุกคนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เฮาลินอ่าเป็นยินกระตุ้นบ่ฮู้ว่ากระตุ้นนี่ช่วยหยังได้หรือบ่อ่าเอาเป็นอ่าฟิกเกอร์น่าจะช่วยได้หลายกว่าบ่จักทุกคนแต่ว่านี่ก็เอ้า ก็ถือว่าลองเบิ่งทุกคนนะสำหรับยินกระตุ้น <laughs> และสำหรับหลายคนที่ว่าขอกันอ่าให้ลินกูซิออนและก็ให้ลินอ่า เป็นทางสู้นะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาจัดได้เลยบอกเลยว่าบ่เคยลินจักเทื่อสำหรับตัวละครนั้นแต่ว่าต้องยอมรับว่า อ่ากากเลยอ่าบ่ให้เว้าว่าอ่ามาลินว่าคือบ่โหดบ่หยังบ่ให้ว่าแนวนั้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ว่าเฮาจะลินอะนะเฮาก็ อ่าสิมาลินให้ทุกคนเบิ่งอ่าว่ามันเป็นแนวใดอ่าเดี๋ยวจะซื้อปุ๊บแล้วก็เขาไปลินปั๊บเลย <laughs> ให้เบิ่งว่าอ่ามันเป็นแนวใดเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าอ่าจัดให้ตามคำขอซะเว้าง่ายๆว่าจังซั่นอ่าบ่แม่นคอนเทนต์ที่แบบอ่าลินโหด <laughs> แต่ว่ามาจังหวะนี้ก็กัดบ่ปล่อยเลยสำหรับตัวนี้เขามาจังหวะนี้ว่าจะได้ขออีกมัดเดียวได้หรือบ่จังหวะนี้โอ้โหเราฟิกเกอร์ออกไปจังหวะนี้สิได้หรือบ่โอ้โหถือว่าไผได้คิว <laughs> เป็นทางเซวนาได้คือเก่าทุกคนเฮาก็บ่ได้คิวไปคิดว่าเฮาจะได้คิวอยู่ได้ตะกี้นี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วแย่งบ่ทัน <laughs> แต่ก็น่าเสียดายไปทุกคนในเกมนี้เพราะว่ามันยืนเล่นสองคนนี่เลเวลขึ้นแม่งโคตรซ่าทุกคนอ่าสังเกตเบิ่งว่าเฮาได้คิวหนึ่งไปแล้วเออคาคิวหนึ่งไปซะแต่ว่าเฮาบ่ได้คิวดอกอ่าก็คานำกันนั่นแหละ และก็ได้คลิปไปก็สองสุดแหละ เลเวลยังเลเวลสองอยู่โอ้โหมันจะเกินอะดี แต่ก็พอเป็นหยังทุกคนเฮาอุตส่าห์อ่าตีไปก่อนจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหเซเวน่าเขาไปปั่นสล็อตอยู่ในหันแต่ว่าบ้ามอนเขามาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหใส่อันตีทุบลงไปเรียบร้อยเลยติดคาดินเลยเอ้า จังหวะนี้เฮาก็ถือโอกาสมาตีทองเลยทุกคน <laughs> หาโอกาสหาเงินอ่านาทีทองและนาทีนี้เนี่ย สี่นาทีอ่าห้านาทีลงมานี่ก็คืออืมนาทีทองอ่ะบอกง่ายๆมีโอกาสได้ตีทองก็ตีไปเลย หาเงินง่ายสุดละฮะ <laughs> มาจังหวะนี้ว่าจะได้เข้าไปตู่ไปบาทหนึ่งจังหวะนี้เลเวลสี่พอดีเลยกด ulti เข้าไปกับปันยัดเข้าไปปังปังปังจังหวะนี้เรียบร้อยแน่นอนทุกคนเนาะบ่รอดเอ้า จังหวะนี้เข้ามาตีทองอีกจักสองสามบาทแต่ว่าโอ้โหคีบเฮาก็ตายก่อนมาจังหวะนี้ทั้งเตากับมีทั้งเซรีนาและก็กูซิออนทุกคนบ่ฮู้ว่าไผใดจังหวะนี้น่าจะเป็นทีมฝ่ายคนนั้นขามทุกคน แต่ว่ากูซิออนบ่เห็นแลนมาทางนี้เลยโอ้โหหลอดไปเฉยทุกคนสำหรับกูซิออนมา จังหวะนี้ขอมาตีทองกันอีกทุกคนเนาะเก็บเงินไปก่อนแต่ว่าน่าเสียดายหมอนี่มาก่อนทุกคนหมอไม่คอนใหญ่ตัวนี้โอ้โหมันแบบไม่คอนมาแบบ มันทุบนี่โอนมาตัวมาตัวเลยทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้ได้คิวหนึ่งไปแล้วทุกคนเนาะอ่าสำหรับยินเฮากามาลิน อี เอ็กซ์ พี สัมมน้ำยังยินกระตุ้นอีกมาจังหวะนี้จัดเข้าไปเซวนาโดดอันตีเข้าไปจังหวะนี้เฮากดกระตุ้นถูกไปสองสามบาทแต่ว่ากูซิออนนี้เกือบจะลอยแล้วแต่ว่าเขามาจังหวะนี้โดนกระปั่นทั้งยินยัดเข้าไปเรียบร้อยเลยโอ้โหน่าเสียดายไปทุกคนสำหรับตัวนี้ครับบ่มีอันติถ้ามีอันติตะกี้น่าจะเก็บไปได้ทั้งสองตัว เอา จังหวะนี้สิออกมาหรือบ่เข้าไปกับปั่นยัดเข้าไปมาหนึ่งกดด้วยอันตีเข้าไปจังหวะนี้น่าจะหวานเจี๊ยบแน่นอน โอ้โหแต่ยังบ่ทันแตกทุกคนจังหวะนี้สู้กันสองสามบาททุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วกับทางเบโนหนึ่งเก็บไปเอาตอนนี้ดาบเจ็ดมหาสมุทรออกมาแล้วทุกคนอ่าน่าจะ damage ก็น่าจะ อ่ามี damage กว่าเก่าแน่นอนทุกคน ว่าตะกี้นี้ยังบ่ทันออกแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้ว อ่าหลังจากนั้นก็ตีเลนเดียวก่อนทุกคนยังบ่ทันได้ขึ้นไปเติมเลนกลางซ้ำอ่าเลนนั้นก็ยังบ่ทันได้ไปเดี๋ยวสิวันนี้ป้าเลน <laughs> โอเคมีโอกาสตีป้อมตีไปเลยทุกคนอ่าลินบ่ได้ว่าอ่าเน้นคิวเน้นชนะนะลินอยู่ในแรงก็คือเป้าหมายของเราก็คือดาวโอ้โหหลังจากนั้นเราก็เปิดอันตีมาทุกคนดีแต่ว่าเรากดสกิลสองออกไปทัน แต่ว่ามาจังหวะนี้เราสิเอาหรือบ่ทุกคนที่แย่งเตาตัวนี้ได้หรือบ่โอ้โหเรียบร้อยทุกคนไปทางเฮาได้คือเก่า มาจังหวะนี้ขอดักอยู่ป่าจังหน่อยเออขอดักอยู่ป่าก่อนจังหวะนี้ออกมาตุ่มไปบาทหนึ่งกดด้วยอันตีเข้าไปจังหวะนี้ทุกคนเนาะ เอาว่าจะไหนจังหวะนี้ กระตุ้นเฮากับบ่มีจังหวะนี้กดกระตุ้นเข้าไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหกระตุ้นก็แฮงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กระตุ้นก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเออมันอย่าเกินนะกำลังว่าสิบ่มีกระตุ้นเออกระตุ้นมีอยู่ทุกคนกำลังกดอ่ะว่าง่ายๆแต่ว่ามาจังหวะนี้กูซิออนว่าจะได้อืมกูซิออนเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหเราน่าจะฮุบบ่เป็นหรือว่าผิดพลาดเฮาลินก็น่าจะประมาณนี้แหละเออถ้าเฮาลินนี่นะเฮาก็บ่ค่อยเป็นคือกันกูซิออนบอกเลยว่าบ่เคยลินจักเทื่อเอาเป็นว่ามื้อแลงเดี๋ยวเฮาจะอัพคลิปกูซิออนให้ทุกคนเบิ่งอ่าเอาเป็นว่ากดติดตามไว้ เออกดติดตามไว้เดี๋ยวมาเบิ่งกูซิออนทางเบโนหนึ่งลินจะเป็นจังไดแต่ว่ามาจังหวะนี้กูซิออนสิหนีหรือบ่จังหวะนี้เข้าไปอีกบาทเดียวจังหวะนี้เรียบร้อยเดี๋ยวฟลังโกดึงเข้าไปจังหวะนี้ทุกคนน่าเสียดายไปทุกคนเซรีนาเก็บเข้าไป โอ้โหตะกี้นี่ถ้าบ่มีฟลังโกเฮาน่าจะได้คิวฟรีๆทุกคนเอ้าบ่เป็นหยังทุกคนเนาะตายก็เกิดใหม่อยู่ในเกมนี้บ่ได้ตายเลยแต่ว่าทั้งเลนกลางนี่ก็โอ้โหทีมเฮาก็จัดดูเดือดเลยทุกคนเก็บได้ทั้ง อ่าอิหยังวะตัวที่ว่านักสู้แล้วนี่ชื่อมันยังวะลืมชื่อแล้วทุกคนสำหรับหมอไม้ขอนใหญ่ตัวนั้นอ่ะเออเล่าไม้ขอนใหญ่เลยซะ ซื้อมักไม้ขอนใหญ่เพราะว่าไม้ขอนมันก็ใหญ่อีหลี <laughs> อ่าจังหวะนี้ก็มาเคลียร์คลิปเล่นลุมคือเก่าทุกคนเนาะเดี๋ยวดันคลิปก็ไปเอาป้อมอ่าตัวนั้นก่อนทุกคน ถือว่าตอนนี้เฮาก็ได้มาแล้วห้าคิว อ้าวตอนนี้ก็ออกมาแล้วทุกคนนะสำหรับ อ่าอิหยังวะซื้อตัวนี้วะตัวนี้มันจะสวยจอเกาะดอกอืมซื้อควรอิหยังวะควรคำสาปบ่หรืออะไร น่าจะควรแห่งคำสาปอิหยังประมาณนี้แหละทุกคนนะสำหรับตัวตะกี้นี่ขวานสีแดงนี่มา เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อนจะได้จังหวะนี้เขามาเอาหรือบ่เออเวลเก้ากับเวลเจ็ดบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนตาสิเอานะ แต่ว่าบ่เห็นเราออกมาทุกคนเออน่าจะไปเลนกลางบ่หรือใดจังหวะนี้เดี๋ยวไปเติมกันเลย มาจังหวะนี้เขาไปกดไปบาทหนึงทุกคนต้องตามด้วยอันตีเข้าไปแต่ว่าไปถึงตัวนี้ทุกคนกูซิออนจังหวะนี้โอ้โหเขากดอันตีไวเกินไปแต่ว่าจังหวะนี้ โอ้โหคิดว่าเขาจะได้ทั้งกูซิออนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นทั้งบอมอนที่ว่าเก็บไปทุกคน บ่ได้คิดว่าจะเก็บไปทั้งสองแบบงามๆเลยทุกคนเนาะตอนนี้ได้มาหกคิวเลยทุกคนเนาะไปที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ตอนนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เป็นหนึ่งคลิปต่อๆไปแน่อ่าไปที่ว่ามักให้เฮ็ดคอนเทนต์ใดมักให้ลิ้นตัวละครใดโอเคจัดมาแต่ว่าสิบ่เน้นโหดอ่าเน้นลิ้นให้ซะอ่าเน้นลิ้นตามคำขอเออแต่ว่าถ้ามาโหดบ่บ่โหด <laughs> อันนี้บ่ฮู้ทุกคนเนาะฮู้แต่ว่าสิลิ้นให้ตามคำขอซะเป็นอะไรก็ต้องเบิ่งนำกันแต่ว่าเขามาจังหวะนี้โอ้โหคิดว่าจะได้คิวแล้วทุกคนจังหวะนี้ฟรังโกว่าจะได้โอ้โหเกือบอยู่แล้วทุกคนเนาะเกือบอยู่แล้วเกือบฟรังโกดึงเฮาเข้าไปในป้อมอยู่แล้ว <laughs> โหดีแต่ว่าออกมาได้ทุกคน จังหวะนี้ฟรังโกบ่กล้ายืนป้อมคนเดียวเลยทุกคนเห็นแวบๆแต่กี้น่าจะหนีไปอ้าว บ่กล้ายืนคนเดียวเลยเพราะว่าคนเฮานี่ก็หลายเกินหั้นนะถ้ายืนคนเดียวนี่น่าจะบ่รอดอยู่แล้วทุกคน มา มาจังหวะนี้เดี๋ยวลงไปเล่นลุมก่อนทุกคนว่าเล่นลุมนี่มีไผเอาเลยทุกคนเซวนากับบ่ฮู้ว่าไปไสเออเซวนานอนแล้วแต่ว่ามาจังหวะนี้โอ้โหว่าสิเอากุซิออนจะได้กุซิออนมาจัดกันบ่โอ้โหจังหวะนี้ฟิกเกอร์เข้ามาอีกสำหรับกุซิออนเข้ามาจังหวะนี้ว่าจะได้อื้อหือเซเลนาก็มาอีกโอ้โหมีแต่ตัวอ่อยทุกคนจังหวะนี้อ้าวยังบ่ทันนี้จังหวะนี้เขาไปกดอันตีเขาไปจังหวะนี้น่าจะหวานเจี๊ยบแน่นอนทุกคนเนาะจัดเข้าไปทุกคนโอ้โหกระปั่นยัดเขารัวๆเลยแต่ว่ามาจังหวะนี้โอ้โหฟิกเกอร์อีกคือเก่าทุกคนว่าจะเก็บไปทั้งสองตัวแต่ว่าบ่ได้ โอ้ยมันจะเกินอะไรทุกคนสำหรับเกมนี้ตึงพอสมควรทุกคนสำหรับแรงอีพิกก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่ว่าหลังจากที่ว่ามีการรีแรงลงมาก็ถือว่าครั้งแรกที่ว่าเราลงมาเดินอยู่ในอ่าแรงนั่นเองทุกคนเอาตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดไปแล้วทุกคนบอฟาร์มก็เกิดขึ้นกันนะอ่าขนาดว่ายืนเล่นสองต้นเกมก็ยังเกิด <laughs> ถ้ายืนเล่นคนเดียวเนี่ยยาถ้าเกิดแบบสบายๆเลยแน่นอนทุกคนเอา จังหวะนี้มีโอกาสตีคลิปตีไปเลยทุกคนเนาะคลิปอืมหวังว่ากูซิออนสิเขามาแย่งเออหวังว่ากูซิออนสิบ่เข้ามาแย่งจังหวะนี้ได้บัฟไปงามๆเลยเข้าไปจังหวะนี้กดอันตีกับบ่มีตัวมันอยู่ไกลๆจักตัวเลย <laughs> โอ้โห บ่ได้ทุกคนเลยเอา เดี๋ยวขอตีคลิปไปก่อนซะอ่ะตีคลิประบายไปก่อนเดี๋ยวไปเติมอ่าไลล่าก่อนไลล่าก็มีทั้งอ่ายังแท่ง แทงแทงจังหวะนี้โอ้โหโดนตบหูไปทุกคนสลับแทงพะโกเข้ามาจังหวะนี้ทุกคนที่เบโนหนึ่งแล้วจังหวะนี้ใส่ปังปังปังไปมา สิหลอดหรือบอทุกคนสลับฟังโกบอหลอดแน่นอนทุกคนหวานเจี๊ยบแต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหบอได้ทุกคนเนาะอ่าค่าเครื่องไม้ป้องกันแต่ว่าจังหวะในอันตีของเราหมดแล้วสำหรับเมดิซาเข้าไปจังหวะนี้ก็ปั่นยัดเข้าไปมัดเดียวกับบ้านนี้ทุกคนโอ้โหส่งลงมาคุยกับยมทูต <laughs> เกินดีทุกคน มาเดี๋ยวไปซอยทางอ่าเล่นลุมก่อนจังหวะนี้ว่าจะได้เห็นกูซิออนแวบๆอยู่กูซิออนที่อยู่ให้เฮาขาซะดีๆหรือบ่ แต่ว่าบ่เห็นแล้วทุกคนมีทางบอมอนเข้ามาจังหวะนี้กูซิออนน่าจะหนีไปแบบ หนีไปแบบแบบยันๆเลยนะ <laughs> สิว่าในได้ดีเอาจังหวะนี้ฟรังโกเข้ามาจังหวะนี้ทุกคนกดอันตีเข้าไปกับหวานเจี๊ยบแน่นอนทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยบอกเลยว่ากระตุ้นบ่ได้ช่วยหยังเลยเฮาบ่ได้ทันได้กดกระตุ้นซ้ำเพราะแต่สกิลก็ตายไปแล้ว แต่ว่ามาจังหวะนี้เมลิซาก็กินกับปั่นทำไปมัดหนึ่งทุกคนเนาะเออแต่ว่ากินกับไปถูกมัดนี่ก็น่าจะเรียบร้อยแน่นอนทุกคน เอาตัดมาจังหวะนี้เดี๋ยวตีเล่นคลิปนี้ก่อนทุกคนเนาะเอาคลิปต่อไปตีป้อมตัวนี้ลงก่อนทุกคนทีมเฮาก็น่าจะจบได้อยู่แล้วแต่ว่าเขามาจังหวะนี้ว่าจะมาจัดฟลังโก้ทุกคนเป็นทางบอมมอนทุบไปก่อนแต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเฮาแต่ก็ได้แต่กดอันตีไปทุกคนบ่ได้ซอยซ้ำ <laughs> บ่ได้มีส่วนร่วมในการขาเลยทุกคนสำหรับคุณเซออนตะกี้นี่มา ทีมเฮาก็กดเข้าไปบีเข้าไปอย่างเดียวเลยทุกคนอยากจะจบอย่างเดียวแล้วเฮาก็บ่ทันอยากจบปานใดทุกคน <laughs> ยังอยากได้คิวหลายๆทุกคนเพราะว่าเกมนี้อยากได้ เอ็ม วี พี นะอืมแต่ว่าจบตอนนี้บ่ได้แน่นอนทุกคนสำหรับ เอ็ม วี พี อ่าสำหรับอ่าอันนี้เฮายินเฮาเขาไปจังหวะนี้ว่าจะได้เซเลนาโอ้โหเซเลนานี้ไปทุกคนเนาะคิดว่าจะบ่รอดสุดท้ายก็รอดเซยเข้ามาจังหวะนี้เขาไปกดอันตีเขาไปมาเบอร์นึงกันจังหวะนี้กดกระตุ้นไปทุกคนบ่ต้องใส่สกิลหนึ่งทุกคนแต่ว่าก็ได้คิวมาอย่างสวยงามเลยเอาออกมาจังหวะนี้ว่าจังได้ทุกคนโอ้โหหลอดมาได้เฉย แต่ว่าบอมอนนี่บอกเลยว่าโหดเป็นโหดทุกคนสำหรับบอมอนทีมเฮานี่ เอา มาเบอร์นึงกันจังหวะนี้คนช่วยก็เป็นเบโนหนึ่งคือเก่าทุกคนโอ้ยเขาไปยืนแป๊บเดียวก็โดนทางฟลังโกดึงเข้าไปแต่ว่ามาเบิ่งกันจังหวะนี้ทุกคนเนาะอ่าเรามาเบิ่งทางฟลังโกโอ้โหทุบเข้าไปจังหวะนี้ได้หนึ่งคิวไปแล้วเนื้อเทพแต่ว่าจังหวะนี้อ่าสิรอดหรือบอทุกคนสำหรับบอมอนเก็บไปอีกสองตัวจังหวะนี้เก็บไปสามได้หรือบอจังหวะนี้เก็บไปสามตัวอย่างสวยงามเลยแต่ว่าจังหวะนี้บอมอนสิรอดหรือบอทุกคนรอดมาได้แน่ได้ว่าโอ้โหรอดมาได้เฉยเลย ถือว่าทีมเฮาสิจบได้เลยบ่หรือแนวใดอันนี้ก็ต้องมาเบิ่งนะโอ้โหจังหวะนี้ทุบไปอีกเรียบร้อยเลยทุกคนสำหรับบอมอน โอ้โหมันอยากเกินนะดิทุกคนเนาะบอกเลยว่าเกินของเกินเลยสำหรับบอมอน คิดว่าเราจะบ่รอดโอ้โหเราได้สิบสองคิวแล้วก็แถมบ่ได้ตายจักคิวเลย อ่าจังหวะนี้เฮาก็ อ่าสิแล่นขึ้นไปเติมทุกคน อ่าถือว่าทีมเฮาก็ใส่กันอย่างเดือดเลยอยู่เทิงทุกคนเนาะกดอย่างเดียวเลยบอมอนบ่ยอมกลับบ้านเลยจังหวะนี้บอมอนเข้าไปสิจัดเลยบ่บอมอนเดี๋ยวถาเบโนหนึ่งก่อนได้หรือบ่จังหวะนี้คุณสออนดิวทุยสกิลออกมาจังหวะนี้เป็นทางบอมอนโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยเลยอ้าวจังหวะนี้เข้ามาบ่ทันได้เฮ็ดหยังสั่นโอ้ฟลังโกเปิดโลมเข้ามาบ่ได้เฮ็ดหยังตายไปอีกแล้วทุกคนโอ้โหมันอย่าเกินนะนะ โอ้ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เขามาแล่นขึ้นมาบ่เมื่อย เขามาก็เป็นกูที่ว่าซวยไป <laughs> คนซวยบ่แม่นกูน่ะเอออุตส่าห์เชียร์ทีมแบบมักเท่ๆหนึ่งเล่นขึ้นมาบ่ได้เฮ็ดหยังสามารถสิเข้ามาสวยสุดท้ายทีมก็หนีปาสุดท้ายแล้วก็ตายไป โอ้เอามาเบิ่งกันอีกคลิปนี้บ่ต้องเบิ่งเบโนหนึ่งดินดอกมาเบิ่งบะมอนดินจังหวะนี้บะมอนแบกเอาสามตัว ว่าจะได้จังหวะนี้แบกสามตัวได้หรือบ่เก็บไปแล้วตัวหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหบะมอนน่าจะเก็บไปหมดตีเลยเนาะทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันทุกคนจังหวะนี้บะมอนเก็บไปแล้วสองตัวว่าจะได้สิเก็บไปอีกหรือบ่แต่ว่าบะมอนตายไปแล้วทุกคนแต่ว่ายังมีกอขึ้นสีบนะสามารถคืนขึ้นมาได้จังหวะนี้ยังบ่ทันตายคือเก่า เข้ามาจังหวะนี้ทุกคนเบโนหนึ่งสิเข้ามาแต่ว่าบะมอนก็ได้นอนหงายท้องไปก่อนทุกคนเออหนางำดินไปก่อน โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ยังเซเลนาคนเดียวทุกคนเนาะมาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิจบได้หรือบ่ทุกคนแต่ว่าไล่ล่านี่ก็ไปเอาหลอดอยู่ โอ้โหแทนที่ว่าสิมาจบแต่ก็บ่มาจบอ้าวเข้ามาจังหวะนี้ได้เซเลนากดอันตีเข้าไปจังหวะนี้ใส่ปัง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 ตายเรียบร้อยทุกคนถ้าทีมเฮาเข้ามาจบตะกี้น่ะน่าจะได้ทุกคนแต่ว่าเอ้าปล่อยให้เราเอาหลอดไปซะอ่าปล่อยให้มันเกมนี้ยาวๆไปก่อน <laughs> จังหวะนี้เฮาก็ได้หลอดมาเทียมห้อยแล้วทีมเฮาก็เข้ามาแล้วทุกคนบอมอนยังบ่ทันเกิดแต่ว่าโดนทางฟลังโกดึงเข้าไปทุกคนสำหรับนักเวทเฮาเข้ามาจังหวะนี้ตุ่มไปบาทหนึ่งอันตีเฮาก็บ่มีทุกคนจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนทุกคน เอาจังหวะนี้กูซิออนเข้ามาจังหวะนี้ใส่ปังไปบาทหนึ่งบ่ถือเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน โอ้โหไปแต่เฮาเก็บไปแต่ว่าจังหวะนี้ยังฟลังโกตัวเดียวฟลังโกตัวนี้ขอได้หรือบ่จังหวะนี้เข้าไปกดทั้งกระตุ้นแล้วก็กดทั้งสกิลหนึ่งอีกทุกคนโอ้โหถูกไปไวเป็นไวทุกคนจังหวะนี้เซเลนาออกมาจังหวะนี้กดสกิลหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเก็บไปสามตัวเลยทุกคนมันจะเกินลีจังหวะนี้จบไปแบบเท่ๆแน่นอนทุกคนเนาะโดยที่บ่มีตัวมาป่วนแน่นอน <laughs> เพราะว่าที่บ้านก็หนึ่งคำแล้วก็นอนคุยกับหลากมะม่วงหมดแล้วอ่ามายืนโซในจักบาจังหวะนี้ตัวนี้เกิดมากับโบทันทุกคนทีมเฮาก็ได้จบไปก่อนอ่าพร้อมกับหลอดพร้อมกับคลิปพร้อมกับพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกทุกคนโอ้โหจบไปอย่างสวยงามเลย เอาสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอ่าแรกของการรีแรงอ่าหรือว่าเป็น อ่าซีซั่นนี้เลยอ่าว่าง่ายๆคือลงแรง คลิปแรกของการลงแรงหรือว่าเกมแรกของการหลินอยู่ในแรงอ่าของซีซั่นใหม่นั่นเองทุกคนเอาถือว่า เอ็ม วี พี ก็เป็นทางอ่าบะมอนเก็บไปทุกคนแต่ว่าเฮาก็ได้สิบห้าคิวบะมอนได้สิบสี่คิวแต่ว่าเฮาบ่ได้คิวนั่นเองเออทุยเฮาบ่ได้ เอ็ม วี พี นั่นเองทุกคนเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงในนี้ทุกคนอ่าพาเกมจนเสียงแหบอยู่หวังว่าทุกคนสิเห็นอกเห็นใจกดไลค์กดแชร์ให้ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายคนพอกันในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวพอกันในคลิปกูซิออนและกาคลิปทางสู้นั่นเองทุกคนเนาะจัดไปแบบมั่วๆซั่วๆเลยทุกคนเนาะบ่เป็นโหดแน่นอนเอ่อบ่มีคำว่าโหดแน่นอนทุกคนสำหรับกูซิออนเพราะว่าบ่เคยลิ้นจักเทื่อ